วันนี้นะครับก็ อยากจะมาคุยเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผม เริ่มต้นที่ Facebook ก่อนละกัน นะ Facebook เป็นเอ่อ เป็นเขาเรียก ไอ ดี App นะครับ หรือเอ่อเป็น Face เป็นเป็นแอปเริ่มต้นนะครับในการสร้างโซเชียลมีเดียที่ดีที่สุดนะผมต้องบอกว่าโซเชียลที่ดีที่สุด อย่างเช่นผมเนี่ยนะฮะเฟซผมเนี่ย ก็นะฮะโปรไฟล์เป็นนักดนตรีนะครับ ผมก็จะอัพไลฟ์สไตล์ของผมนะฮะมีโปรไฟล์ แล้วก็มีเพื่อน ที่เป็นเพื่อนจริงๆนะฮะเพื่อนจริงๆที่เราคุยกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนที่แบบว่ามาใหม่นั่นก็คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยเข้ามาเพราะว่าอะไรเขาเห็นไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะแล้วก็สนใจไลฟ์สไตล์ของเรา อันนี้แหละคือ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ผมต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องใส่เข้าไปในนี้คืออะไร นะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องใส่เข้าไป ถ้าหมายความว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างนี้นะเช่นผมชอบร้องเพลงนะผมก็จะใส่คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับอ ชอบถ่ายภาพ ผมก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพ นี่นะจะมีเพื่อนๆที่ ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ชอบในสิ่งเดียวกันเข้ามาพูดคุยกับเราเยอะนะฮะแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไร เราสร้างสังคมหรือโซเชียลมีเดียนะที่มันเป็นออยู่ในออนไลน์ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อน พอเรามีตรงนี้ปั๊บเนี่ย แน่นอนครับมันจะขยายความไปเรื่อยๆ สู่กิจกรรมที่เราชอบนะฮะ เพื่อนๆชอบนะมาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้พอมีเยอะแล้วเนี่ยมันเต็มฮะห้าพันมันเต็ม ทีนี้คุณต้องเริ่มไปเปิดเพจนะเปิดเพจที่เป็น เพจ ที่มันสามารถเอาไปสร้างจำนวนคนได้นะฮะอย่างผมมีเพจเยอะมาก คือต้องบอกก่อนว่าผมมีอาชีพทางด้าน สร้างนะฮะแรงบันดาลใจสร้างบทเพลงแล้วก็สร้างคอนเทนต์เพราะฉะนั้นผมก็จะมี เพจค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะเพื่อที่จะสร้าง มี เจ็ดสิบสาม เพจนะฮะเพื่อที่จะสร้าง กลุ่มหรือสร้าง โซเชียล นะครับในระดับที่มันสูงขึ้น นะฮะจากมี ห้าพัน ก็จะเป็นแสนเป็น สองแสน เป็นหมื่นเป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะตอนนี้ผมก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆในระดับของพัน สองพัน ผมยกตัวอย่างเพจหนึ่งแล้วกันนะครับที่ ผมทำก็คือ Show the World นะ Show the World เป็นเพจที่ ทำมาแล้วมีคนกดนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะประมาณหมื่นกว่านะครับแล้วก็เป็นที่ที่ผมจะ ปล่อยงานที่มัน มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับหรือมีการหวังผลทางเรื่องของ รายได้กลับมานะฮะมีกลุ่มนะฮะแล้วก็มีอันนี้มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะในนี้ผมก็จะใส่คอนเทนต์ต่างๆเข้าไปแล้วก็ทำให้คนติดตาม อย่างเช่นในเรื่องของการถ่ายภาพสต็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการสร้าง รายได้นะครับที่มันเกิดจากแอปพลิเคชันอื่นๆจะถูกรวมมาไว้ในเพจนะซึ่งเพจเนี่ยจะมีผู้ติดตามโดยไม่อั้นนะครับ Show the World ก็คือ มีอะไรดีมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มาแชร์กันในนี้นะครับนี่คือเพจเริ่มต้นแล้วก็เป็นสังคมของคล้ายๆของครีเอเตอร์หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีเรื่องศิลปะเรื่องของอะไรต่างๆมาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์กันนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ จะช่วยทำให้เรา สร้าง นะโซเชียล นะครับ traffic หรือแพลตฟอร์มเบื้องต้นก่อนนะครับผมเริ่มต้นที่ Facebook กับเพจก่อน อันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของแอปพลิเคชันอื่นๆว่ามันมีความสำคัญยังไงและมีความแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ ค่อยๆสร้างรายได้ผมสามารถปลั๊กทุกอย่างแล้วก็ทำให้มันเกิดรายได้กลับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำได้เหมือนผมถ้าทุกคนสนใจแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ทำมันอย่างจริงจังวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ